สัมมาสังกัปโปคือความใฝ่ฝัน ซึ่งมักจะแปลกันว่าความดำรินี่ ถ้าความเห็นหรือความรู้หรือความเข้าใจมันถูกต้องเสียแล้วไอ้ความใฝ่ฝันหรือความดำริมันก็จะผิดไปไม่ได้ มันต้องใฝ่ฝันไปตามความรู้ที่ตนแน่ใจ นั้นในความดำริ ความใฝ่ฝันหรือที่เรียกว่าสัมมาสังกัปโป ความมาใฝ่ฝันถูกต้องนี่มันก็มีขึ้นมา ที่การพูดจาก็ผิดไม่ได้เพราะความรู้มันถูกเสียแล้ว การทำการงานมันก็ผิดไม่ได้เพราะความรู้มันถูกเสียแล้ว การเลี้ยงชีวิตก็ผิดไม่ได้ ความภาคเพียรพยายามก็ผิดไปไม่ได้ ทีนี้ก็เหลืออยู่แต่สัมมาสติ สัมมาสตินี่เมื่อความรู้ถูกต้องแล้วสติมันก็ถูกต้องนี่เป็นของแน่นอน แต่ปัญหายุ่งยากลำบากมันมีอยู่ที่ว่ามันไม่ค่อยจะมาทันแก่เวลา สิ่งที่เรียกว่าสติหรือความระลึกได้นี้ถ้ามาช้าก็เท่ากับไม่มีคือไม่มีประโยชน์อะไร จึงต้องมีการฝึกฝน ให้มันคล่องแคล่ว ให้มาทันแก่เวลาอยู่เสมอ และในที่สุด ก็มาถึงสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบความตั้งใจมั่นก็คือกำลังของใจกำลังของใจนี่ก็เป็นไปอย่างถูกต้องเพราะอำนาจของความรู้ที่ถูกต้องในข้อแรก แต่แล้วมันยังไม่ค่อยจะพอ จึงต้องบำเพ็ญให้มันมีมากพอ เมื่อสัมมาสมาธิมีกำลังมากขึ้นเท่าไร สิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นผู้นำ ก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้นเท่านั้น นั้นมันจึงส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นพร้อมๆกันทั้ง8องค์ เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้มีกำลังถึงที่สุด และกลมกลืนกันดีแล้ว ก็สามารถจะทำอะไรที่เป็น หน้าที่ ให้ดีถึงที่สุดได้โดยเฉพาะในที่นี้ก็เพื่อจะดับกิเลสและดับทุกข์ที่เป็นไปเพื่อนิพพาน ทีนี้แม้แต่ว่าคนที่จะประกอบกิจการงานในทางโลกโลกเช่นการทำมาหากินทำไร่ทำนา ค้าขายหรืออะไรก็สุดแท้ ถ้าประกอบอยู่ด้วยองค์ประกอบ8ประการนี้แล้วก็ย่อมเป็นผลดีถึงที่สุดด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นขอให้สนใจว่านี่คือตัว ธรรมะที่สำคัญ ที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสไว้ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน คือไม่มีใครสอน แต่ตรัสรู้เอง หมายความว่าจากการค้นคว้าหรือเที่ยวศึกษาเที่ยวค้นคว้าหาเป็นเวลาเป็นปีๆนั่นสรุปแล้วก็ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ว่าธรรมะ8ประการนี้รวมกันเข้าเป็นหนทางเอกแล้วสามารถจะ ก้าวหน้าหรือลุล่วง อุปสรรค ผ่านอุปสรรคและความทุกข์ต่างๆไปได้ ที่นี่ความประสงค์ ที่สำคัญที่สุด ของนักบวชทั้งหลายในสมัยนั้น ก็คือเพื่อจะบรรลุนิพพาน ที่นิพพานนั่นแปลว่า ดับสนิท ดับก็คือดับของสิ่งที่ร้อน คือดับของความทุกข์ถ้านิพพานแท้ก็ดับทุกข์แท้ ถ้านิพพานไม่แท้ก็ดับทุกข์ไม่แท้คือดับทุกข์ชั่วคราว